Sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap, baby la la.
น่ารักสักขนาดนี้ยังมีคนใจร้ายเอาน้องเนยไปแอบอ้างหลอกเด็กนะคะ ช่วยกันแชร์เพื่อเตือนภัยค่ะ อีจันเชื่อว่าหลายคนเป็น FC ของน้องหมีเนย ตอนนี้น้องเนยของเราถูกคนใจร้ายนำรูปภาพไปหลอกลวงเด็กอายุ 12 ปี ผ่านแชทเกมชื่อดังค่ะ ก่อนหลอกให้ถ่ายภาพวิวแล้วเก็บไว้แบล็กเมล์ เรื่องราวคือน้องวัย 12 ปีได้เข้าไปเล่นเกมออนไลน์ชื่อดังค่ะ คนร้ายใช้ชื่อ Account Butter Bear และใช้ภาพโปรไฟล์เป็นภาพน้องหมีเนยเข้ามาพูดคุยด้วย จากนั้นคนร้ายก็ได้หลอกให้น้องถ่ายภาพวิวเพื่อแลกกับของรางวัลจากเกมออนไลน์ค่ะ พอน้องหลงเชื่อก็โดนคนร้ายข่มขู่ว่าหากไม่ทำตามจะนำข้อมูลภาพและคลิปที่ได้มาไปเผยแพร่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้น้องที่ตกเป็นเหยื่อมีอาการเครียดมากค่ะ และมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจนครอบครัวเกิดความสงสัย เมื่อผู้ปกครองทราบเรื่องนะคะ จึงได้เข้าแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ทันทีค่ะ ต่อมาตำรวจได้สืบสวนจนรู้ว่าคนร้ายหลอกเด็กคือนายสุรพงษ์อายุ 51 ปี จึงขอศาลออกหมายจับในข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็ก และข่มขืนใจผู้อื่น เมื่อตำรวจบุกจับกุมตรวจสอบภายในโทรศัพท์ของนายสุรพงษ์นะคะ ก็เจอคลิปแล้วก็ภาพลามกอนาจารของเหยื่อเพียบ นายสุรพงษ์สารภาพอ้างว่าทำแบบนี้มาหลายปีแล้ว โดยมีเป้าหมายเป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และมีเด็กที่ตกเป็นเหยื่อแล้วถึง 5 ราย หนึ่งในนั้นเป็นเหยื่อที่โดนข่มขู่มานานถึง 5 ปีค่ะ ตั้งแต่อายุ 14 ปีจนถึง 18 ปี ซึ่งตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีเหยื่ออีกหลายราย เตรียมขยายผลเพิ่มเติมค่ะ เรื่องนี้ผู้ปกครองต้องสังเกตพฤติกรรมของลูกอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าโลกออนไลน์มันรวดเร็วและหลอกกันง่ายเหลือเกิน เหมือนกับเคสนี้ที่ใช้ความน่ารักและความสดใสของน้องหมีเนย และกำลังเป็นกระแสมาหลอกกันง่ายๆ